มาซื้อลาบเด้อมื้อนี้เบิ่งแม่ค้าเลาขายขาประจำเนาะขาประจำเนาะอันนี้ต้มเด้อผู้ซอยแวบหนึ่ง <laughs> อันนี้เตรียมหลังร้านเด้อ อันนี้ต้มนะคะเบิ่งแหน่เนื้อเฮ็ดโจโกอยู่มื้อนี้กินแกงเส้นบ่กินบ่กินต้ม เนื้อเฮ็ดลาบ มายามใดก็ได้กินบ่ผิดหวัง
เออนี่
อันนี้ลาบ
ลาบสุกจ้าลาบสุกนี่
ลาบสุกบ่แม่ ของหนูก็ลาบสุก
อันนี้ลาบสุกของพวกกัน
ของหนูแม่นบ่
จ้า
แซ่บเด้อร้านนี้ขอบอก
ก็จะเสียบเหนียวกันนั่นแหละ
ลาบสุกกำลังควรขึ้น
จ้า
ซับซับ
สุกสีนานๆน่าพอดีที่ลาบสุกกัน
ให้นี่กินแต่ลาบสุก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็มาปรุงเนาะแม่เนาะ
ข้าวคั่ว จ้าเสร็จแล้วก็มาปรุงลาบสุกก็ปรุงจ้าสุกแล้วค่อยปรุง
สุกแล้วค่อยปรุงนะคะ
ใส่ผงนัวนิดนึง
แม่ค้าเราบ่ธรรมดาเด้อพวน
นะ ใส่ดอกลูก
บ่ใส่ผงนัวบ่ได้เด้อนี่เครียดบ่แซ่บ
ถ้าแต่บางหุ้งเขาก็ให้ใส่
จ้า
อ่ะน่า
พวนอย่าลืมใส่บักพริกเด้อล่ะ
จ้าใส่
เสร็จแล้วมัดบัดนี้
จ้าใส่ผงก่อน
ใส่ถุงมัดบ่ยากเด้ทางนี้กินสุก
เออสุกก็อร่อย
บ่ธรรมดาเด้อ
เสร็จแล้วเนี่ยลาบเรียบ
อันนี้ อันนี้ลาบดิบนะจ๊ะ ลาบดิบสดแซ่บๆ
อืมลาบดิบนี่
เนื้อขนาด
ตัดตัดตัวเองเด้
Accessory กินแล้วใส่เพียนะแม่นบ่แม่
จ้า จ้า
เพียขมๆ
เชื่อก็แซ่บจ้า
เติมผงนัวจักหน่อย
จ้าพริกมาหนึ่ง
บักพริกหน่อยหนึ่ง ดิบได้อเนาะแม่นี่เนาะ
จ้าเอาขอขวดให้หนึ่ง
เอาข้าวคั่ว แม่ค้าสิเฮ็ดแซ่บบ่เนาะมาถ่ายเอาสิแซ่บคือเก่า
เสร็จ จ้าแซ่บเหมือนเดิม
หักเลยเนาะแม่เนาะ
แซ่บเหมือนเดิมจ้า
โอ้ยขายบ่ดีบ่รีวิวเด้อนี่
จ้านั่น
ขายดีคือหยังนี่อันนี้ลาบดิบนะคะ
จ้ารับดี
ผู้ใดมักดิบ เสร็จแล้วตักใส่ถุงจ้านี่ละร้านลาบคำพิบูลรักษ์
อืมข้าวขีดห่อนี่แล้ว
คำคำเขตพิบูลรักษ์ร้านลาบ หากินบ่ได้มานี่โลดได้กินทุกมื้อบ่ผิดหวังเลย อันนี้ลาบดิบเด้อแต่ว่าทางนี้กินสุกมื้อนี้
จ้านี่ลาบดีจ้า ลาบดีเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
จ้า
ขายแกงเส้นน้ำเด้อ
แกงเส้นน้ำหมดค่ะ แกงเส้นน้ำจะได้ใส่น้ำอีก
เบิ่งแน่ขายดี ขายดีเด้อร้านนี้ขายแกงเส้นน้ำต้มเส้น
Wow.
อันนี้มีตรีนนะคะ ใครชอบตรีนบ่ผิดหวังเด้อ มาซื้อยามใดก็พิเศษตีนเด้อทางนี้ เออมาแล้วก็เอาถุงหนึ่งแหน่
จ้า
เอาลูกแล้วถ้าลูกอันนี้เด้อ
แกงเส้น จ้า
อันนี้เจ็ดสิบบาทเอาย่างก่อนอันเนี่ยนะ
เอาแต่เลือด
อันนี้ต้มก็ลาบบ่
แกงเส้นน้ำ
เอาต้มอย่างเดียวใส่แต่หอมเนาะ
แม่ปรุงก็จ้า แกงเส้น
เพราะว่าหอมมันเยอะแล้ว โอ้เสียงแม่อีกแล้วเสียงแม่นะ
แกงเส้น30แกงเส้น30ลาบ70เป็น100พอดีค่ะ ได้แล้วนะคะผักกับเพียบ แจกเครื่องแถมบ่แม่ค่ะ
จ้า
คุณแม่ลองเลย
ไม่แข็งไม่แข็ง
ร้านอยู่ยะร้านอยู่ข้าง
หน้าอำเภอพูดน่ะ
หน้าอำเภอ
พันสามร้อยสี่สิบจ้า
หน้าอำเภอนะจ๊ะ
หน้าอำเภอพี่บนรัก
มื้อนี้อิ่มหนึ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ กินสี่คน ได้แล้วนะคะ ลาบเจ็ดสิบแกงเส้นสามสิบเป็นหนึ่งร้อยบาทค่ะ แกงเส้นหม้อที่สองแล้วเด้อมื้อนี้เล่าแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอา นี่นะคะร้านลาบเด้อจ้าลาบลาบขมต้มแซ่บแม่ลอง ผักกินกับลาบ
Yummy!
อันนี้นะคะลาบเนื้อเน้นๆจ้า อันนี้ต้มเส้นเล่ามึงมีแต่ตีน ตีนชอบตีน อันนี้นะคะต้มเส้น